อ้าวละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็มา Bitonger แล้วนะใน Overwatch นะฮะเย้วันนี้ Road to 1ดาวของเรานะฮะเรามาต่อกันเลยนะฮะวันนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พิเศษหน่อยครับเพราะว่ามันมีฮีโร่ตัวใหม่ได้ออกมาให้เรายนโฉมกันแล้วนะในเซิร์ฟปกตินะฮะไม่ใช่เซิร์ฟ test นั่นก็คืออันนานั่นเองนะฮะซึ่งเป็นแม่ของฟาร่าเย่เป็นฮีโร่ที่ผมรอคอยมากๆเลยครับเพราะว่ามันเป็น ผมมองว่ามันเป็นฮีโร่ sup attack นะคือเป็นฮีโร่ support ที่แบบเน้นโจมตีอย่างหนักหน่วงนะฮะ ด้วย ulti ของเธอคือ Nano Boost ซึ่งทำให้ความสามารถในการโจมตีความอึดแล้วก็ความเร็วของฮีโร่หนึ่งตัวสามารถเพิ่มขึ้นได้ มันทำให้แบบรู้สึกแบบฮึกเหิมในการโจมตีมากเลยฮะ ซึ่ง นั่นแหละฮะผมก็ได้ลองไปเล่นมาแล้ว ปรากฏว่า ใช่ฮะผมรู้ข้อดีข้อเสียของเธอพอสมควรแล้วฮะ ข้อเสียหลักๆเลยของเธอก็คือ ด้วยความที่เธอสามารถยิงกระสุนฮิลศัตรูแล้วก็ฮิวพวกเดียวกันเองได้ มันทำให้เวลาเราจะ last shot ศัตรูที่กำลังจะตายนะฮะเวลาเพื่อนเดินมาบังปุ๊บเสียทันทีฮะ <laughs> เสียทันทีฮะ จะยิงโดนเพื่อนทันทีนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเป็นข้อเสียหลักๆของเธอเลยนะฮะ ที่เหลือก็โอเคฮะ รู้สึกว่าผมมีความรู้สึกว่าผมจะยิงดีกว่าการเล่น Widowmaker อีก <laughs> scope โดนค่อนข้างบ่อยนะ เล็งง่ายกว่า Widowmaker นะฮะผมคิดว่า นะมันไม่มี headshot นะ ใช่อันนาไม่มี headshot งั้นเหรอ คือยิงโดนตรงไหนก็ damage เท่ากันนะฮะ ว้าว เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนากันแล้ว วันนี้เป็นวันพิเศษ บอกแล้วเราจะมาเล่นอันนานะ วันแห่งอันนา ตื้อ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  ปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม จะไปก็ให้รีบมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไอ้นั้นไม่ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอเชิญแขกรับเชิญก่อนนะฮะ ไป ไปไปหาแมทเลยไป <laughs> Let's go วันนี้เป็นวันอันนา
ไปไป
only ไงกูบอกแล้วมันคือวันอันนา only นะฮะ แหมน
ทำไมอ่ะ
What's up man เพ
ทำไมอะฮะ
ราะเราบูชาอันนาวันนี้
ปาก
มาได้แมทแล้ว Route 66 อีกแล้ว Yo man อันนา only เราจะไม่ยอมให้ใครเลือก เย่
ไม่มีใครเลือกกับมึงอะ
โอ้ย นี่ไงเซนยัตตะอัปเดต patch ใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม No tank อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย กูว่าจะเละเพราะ no tank นี่แหละ
บอกแล้วไอ้สัตว์ คนแล้วคนมาชอบ carry เนี่ย
Carry on till tomorrow
ประจำอ่ะต้องมีทุกตาแม่งต้องมีเกนจิอ่ะเอางี้ดีกว่า
เกนจิมันเท่ทำไงได้
เห็นแม่งเล่นทุกตายเฮีย เยสเลือด200ไอ้สัตว์
เห็นไหมบอกแล้วมันปรับเพิ่มเห็นไหมเป็นไงล่ะปรับปลื้มหน่อยสิมึง
ตื้ม หลังจากตัวนิ่มมาเป็นยาวนานในสัตว์
ดูเกาะเยอะขึ้นน่ะ
หุ่นยนต์
Got it.
เกาะแทบจะเกินครึ่งอ่ะ
เป็นหุ่นยนต์เฮ้ย
แปลว่าตัวมึงเนี่ยรี
ไอ้เฮียโดนดอกเดียวตาย เศร้า
เกาะได้ตัวมึงอ่ะ
มันเก่งขึ้นยังไงวะ
PG Well Play
Take your medicine.
นี่ Overwatch Back in Turn
Oh, excuse me.
อยากได้ skin ขุนพันธ์
Yeah, I wouldn't drink the coffee. Always tasted like boiled dirt.
กูได้แล้วไงเย่ ดีใจด้วยแค่ตัวเอง
ถ้าได้กูเล่นรัวๆเลย
I have your back.
ซับเซิร์ฟเฮียอะไรกูไม่เล่นละ
เออ โอ้ยจังรัด บุกหน้าบ้านเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
พวกมึงออกมา ตีนก่อนดิ
เดี๋ยวนะ
กูบอกบางกูเป็นพระเว้ย
ปุ้ม
Use your heads out there. We'll get through this.
จังรัด จะตายแล้วนั่นน่ะ โอ้ฝั่งนู้นก็มีเว้ยมีหลวงพี่เหมือนกันเว้ย เดี๋ยวกลับมาหลบที่บ้านก่อน
ถามว่ากลัวไหมกลัว
กูต้องตามไปฮิวเพื่อนดีกว่ากู support ปุ้ม
support สายบ๊วย
ทำไม ปุ้มหลับซะ ไม่หลับไม่เอาดีว่าตัวจิ๋ว โถ่เดี๋ยวฮิวให้
กูฮิวก่อน
เดี๋ยวนะ
ไอ้ท่อไอ้ท่อ
ช่วยดันมาด้านหน้าหน่อย
ในท่อเพื่อน
ช่วยฮิวให้
ฮิวดิเฮียนั่นไง
ฮิวโอ้ยโถ่เอ้ยไม่ทันกูต้องเล็งไงตัวนี้ ไอ้ดีว่าตัวจิ๋วข้างบนอยู่ได้
มึงฮิวสองเลย double heal
ดัน payload
It's just a scratch. You'll be fine.
เขาเรียก double heal
กูว่ามันน่าจะมาจากทางด้านบนน่ะ กูได้ยินเสีย
กลัวไหมล่ะสัตว์
งฝีเท้า นั่นไง หลับไปซะ
Name.
เฮ้ยฮิวดิ
ตายไหนใครเอาไป
เฮียขุนพันธ์
เอ้ามันวิ่งหลบกระสุนกูอีก
Acknowledge.
ทำไมตอนเล่นไม่อัดเนี่ยมันดูเล่นดีกว่านี้วะ พออัดเข้าหน่อย เฮ้ยระวัง เอาไป จงหลับไหลจงนิทรา
Oh, you look tired.
นี่ไงมีคนนอนอ๋อมีคนนอนนอนเล่นนอนเล่นเอาตายตายตายใครยิงด้านหลัง โอ้ยจังจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาเรียกบอดี้สแลม
I need shield.
ช่วยด้วย
ช่วยตัวเองเลยมึงอะ
กูหิวตัวเองไม่ได้ ดีมาก
ต้องให้ถึงมือกูไอ้สัส
มึงคือ healer ตัวจริงไงกู heal attack แล้วขุนพันไปอะไรตรงนั้นมานั่นน่ะ เอาไป แดนจะแดนมาแล้ว เฮ้ย turret อีกเหรอ
I have you covered.
turret turret นี่
Enemy turret destroyed.
เบื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาเพื่อนวิ่งตัดกระสุนเนี่ยมันโดนเพื่อนทุกทีเลย จังหวะนี้แหละ
ไอ้เหี้ยยิวไม่ทัน
โปเกมอน I shoot you เฮ้ยดันดัน payload ดัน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  เออมี sup อยู่ทั้งสองตัวกลัวอะไรนั่นไง
ไม่ให้คนเป็นแม่นนะ
ตรงนี้สอนให้รู้ว่า sup สำคัญอีกแล้วนะฮะเย่ ขอแค่มี sup อะไรอะไรก็ดี sup และแทงด้วยนะ
ไอ้สัตว์กูดูคลิปล่าสุดเหี้ยกูฮา
มี sup แต่ไม่มีแทงก็จบ อันไหน
You're going to be okay.
เฮ้ยไฟเดอะ อ๋อ คลิปที่เกือบหัวร้อน เฮ้ยใครด้านหลังใครด้านหลังปึ้ง เอาไป เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเอาเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเออตาย <laughs> โดนระเบิดบินปิ้วขึ้นมาด้านบนเลย เนี่ยยังเหลือ nano boost อยู่อยากใช้ nano boost ไอ้ปอมก็ตายแล้วเหรอ
It'll take more
ไม่เป็นไรตั้ง6
โอ้
นาที
me out of
จะเหลือเหรอไอ้สัตว์
My ultimate
มึงไปไหนของมึงเนี่ยโซเยอร์
ปัว
คิวตัวเองก็ได้ไอ้สัตว์ไม่คิว
ปัว ปัว ปัวเฮ้ยท็อปจอนจะตายแล้ว
I have you covered.
ร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจกูจะตายแล้วเอ้ย กูว่าจังรัดนี่ควรจะไปคนแรกเลย เอ้าดูเหยียบระเบิดจังและตายอีกขอบคุณ ไอ้ฝั่งนู้นก็มีอ่ะฝั่งนู้นก็มีอันนาเอลซ่าอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย turret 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 Mountain Dew เตรียม nano boost เพื่อน
I've seen worse. You're going to live.
เฮ้ยใช้ you got ดิ you got ดิเดี๋ยวจะ nano boost ให้ I got you สิ I got you and you got เออกูตายเลยเนี่ย
เอา ยังไง
وريهم قوتك.
สัตว์เอ้ยไม่เอาสักที
เออไม่เอาสักที ไอ้เวน นั่นไงเพิ่งใช้กูอดใช้เลยเนี่ย nano boost
You're not getting rid of me that easily.
ไม่มีประโยชน์แล้วนาโนมึงอะ
อะไรวะ
เทคโนโลยีนาโน
กูสร้าง double super soldier ได้นะเว้ย เดี๋ยวกูให้มึงก็ได้โอเคไหม เดี๋ยวกูให้มึงเลย
ชนะอะไรสัตว์
I have your back.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เพื่อ
Enemy turret sighted.
เฮ้ยกันอยู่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 เอ้ยลบลบลบหลังเสา เอาไป
This will help.
จบ
เอาไปโอ้ยตอนจบ Play of the game ต้องเป็น ใครวะ <laughs> โคตร โคตรของโคตร ทำไมกูไม่ใช้ Nano Boost ไปเอา
ต้องเป็นก
กูไม่ยอูม เอานั่นตายตายตายกันใหญ่ เอาแล้วก็ยังไม่เห็นอีก เออดี โอ้ย กูไม่ติด <laughs> โอเคโหวตให้ปอม เย้เป็นคนโหวตให้ยัง 3 คน
เห็นไหมทุกคนโหวตกูเว้ย
แล้วมึงก็โหวตตัวเอง
กูเป็น MVP
นี่ใกล้99แล้ว นี่จบไปแมตช์หนึ่งเย่ แมตช์ต่อไปนี่แบบ GG แน่นอน
สาธุ
สาธุ